ลูกสาว KF72 ครับ เอาพัฒนาการเพิ่นมาให้เบิ่ง อายุเพิ่นก็ได้5 เดือน 5 เดือนเต็มครับ กำลังดื้อครับกำลังติดคน ก็ถือว่าผ่านครับ เลี้ยงก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ บ่ได้เล่นหัวอาหารครับ บ่มีเงินซื้อหัวอาหาร เพิ่นเลยบ่ตึงปานใด บ่ตึงก็ บ่ได้จ่อยแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อุ้ยแมง ถือว่าใช้ได้ครับ พอได้เก็บไว้พัฒนา ให้มันงาม ขึ้นไปอีกเรื่อยๆ หาได้มีงัวงามคือเพิ่น ครับ เบิ่งโคนหางมันครับ กับมือผม แมรี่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  แมรี่ วัย5 เดือนเต็ม แมรี่ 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 ครับผมก็จะให้เบิ่งภาพไปเรื่อยนะครับบ่ค่อยจริง เนี่ยแม่มากวนแล้ว หยุดเอาครับสนิทซะก่อนครับ แม่เพิ่นอยากให้เกาให้ ว่าอันสิเกาให้ลูกเพิ่นคือ แม่เพิ่นก็ ผสมผ่านรอบหนึงแล้วใส่ KF31 บ่ตานี่ สิเป็นจั่งใด KF31 กับ KF72 ลองเบิ่งแม่นี่จะให้ลูกเป็นจั่งใดระหว่างสองตัวนี้ พี่น้องชาวเลี้ยงวัวก็จังคอยติดตามมันนะครับ เพื่อมันคลอดออกมาผมจะให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ข้อแตกต่างแม่เดียวกัน KF72 กับ KF31 ครับ ขอจบคลิปไปส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ